ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าไทย ควรจะเข้าร่วม การซ้อมรบครั้งนี้หรือไม่ นะครับจะเป็นการชักศึกเข้าบ้างหรือไม่นะครับในสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียด ผมเรียนหุ้นส่วนนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไทยทำการซ้อมรบกับจีนไทยทำการซ้อมรบกับสหรัฐอเมริกาและไทยร่วมทำการซ้อมรบกับฝั่งรัสเซีย นะครับไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งที่สองและไม่ใช่ครั้งที่สามแต่เราจะเห็นถี่หน่อยที่ไทยทำการซ้อมรบกับฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยใช้ชื่อว่า Cobra Gold นะครับเป็นประจำทุกปี แต่คราวนี้ทางจีนได้วางกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับเพื่อดูแนวร่วมว่าไทยจะร่วมกับเขาหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้นะครับเป็นประเด็นร้อนๆฮะที่เกิดขึ้นในฝั่งของเอเชีย และเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรป
ด่วน หนุ่มป่วนบุกยิงปืนในสนามบินกรุงแคนเบราเร่งอพยพผู้โดยสาร สำนักงานตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลียออกแถลงการชี้แจงหลังเกิดเหตุผู้ต้องหาชายก่อเหตุยิงปืน แปดถึงสิบ นัดภายในท่าอากาศยานกรุงแคนเบราเมืองหลวงของออสเตรเลียจนสร้างความเสียหายภายในตัวอาคารและสร้างความโกลาหลไปทั้งสนามบินโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุดังกล่าวในเวลาราว สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในท้องถิ่นก่อนที่จะสามารถควบคุมผู้ก่อเหตุได้ในเวลาไม่นานและสามารถยึดอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้ได้โดยโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปภาพขณะที่ตำรวจเข้าควบคุมชายคนดังกล่าวเอาไว้ได้ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่มามุงดูจากนอกตัวอาคารและถ่ายคลิปเหตุการณ์ระทึกครั้งนี้เอาไว้ซึ่งนับว่ายังเคราะห์ดีที่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ระทึก มือปืนยิงถล่มรถบัสในเยรูซาเล็มชาวอิสราเอลบาดเจ็บแปดราย เกิดเหตุโจมตีรถโดยสารในย่านเมืองเก่าของนครเยรูซาเล็ม ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแปดรายในจำนวนนี้สาหัสสองรายขณะที่คนร้ายหลบหนีไปได้ ปริศนาปลาตายเกลื่อนแม่น้ำที่ไหลผ่านเยอรมนีโปแลนด์ ปลาหลายพันตัวตายเกลื่อนแม่น้ำโอเดอร์ที่ไหลผ่านเยอรมนีและโปแลนด์ทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าจะเกิดภัยพิบัติทางด้านสิ่งแวดล้อมในขณะที่ทางการขอให้ประชาชนอย่าบริโภคปลาหรือใช้น้ำ เจ้าหน้าที่ในโปแลนด์และเยอรมนีกำลังพยายามหาสาเหตุของการตายของปลาจำนวนมากในแม่น้ำโอเดอร์ซึ่งไหลผ่านระหว่างสองประเทศโดยพบปลาตายเกลื่อนแม่น้ำหลายร้อยกิโลเมตรซึ่งเชื่อว่าลอยมาจากต้นน้ำที่ประเทศโปแลนด์ซึ่งมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าพบปลาตายเป็นจำนวนมากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ต้องสงสัยแทงนักเขียนดังซัลมานรัชดีปฏิเสธข้อกล่าวหาพยายามฆ่า ผู้ต้องสงสัยซึ่งก่อเหตุอุกอาจบุกแทงนายซัลมานรัชดีนักเขียนชื่อดังที่รัฐนิวยอร์กของสหรัฐให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาพยายามฆ่าในขณะที่นายรัชดีอาการดีขึ้นสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจและพูดได้แล้ว นายฮาดีมาตาอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ต้องสงสัยก่อเหตุแทงนายซัลมานรัชดีนักประพันธ์ชื่อดังขณะบรรยายบนเวทีในรัฐนิวยอร์กของสหรัฐถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าโดยอัยการเขตเชอร์ทควาเคาน์ตี้ ในรัฐนิวยอร์กเปิดเผยว่านายมาตายังถูกคุมขังโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีการประกันตัวหลังจากสารภาพว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิด โดนัลด์ทรัมป์โดนสืบสวนฟ้องคดีอะไรบ้างกระทบลงเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่ โดนัลด์ทรัมป์ก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐมานานกว่าหนึ่งปีครึ่งแล้วแต่คดีความและการสืบสวนทางกฎหมายต่างๆในคดีที่เกิดขึ้นช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งยังคงตามมาหลอกหลอนนักธุรกิจฝีปากกล้าผู้นี้อย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาการสืบสวนเอาผิดนายทรัมป์ทวีความเข้มข้นขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ นำกำลังบุกตรวจค้นบ้านพักของเขาในรีสอร์ทที่รัฐฟลอริดาเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับเอกสารลับที่หายไปท่ามกลางการสืบสวนคดีอาชญากรรมอื่นๆที่ยังดำเนินอยู่รวมถึงข้อกล่าวหาแทรกแซงเลือกตั้งและข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการเงินอีกมากมาย ขณะเดียวกันการสอบสวนของฝ่ายการเมืองกำลังพิจารณาเสนอแนะให้มีการตั้งข้อหาอาชญากรรมแก่ชายคนนี้ฐานมีส่วนกระตุ้นให้ผู้ชุมนุมบุกเข้าอาคารรัฐสภาเมื่อ หก มกราคมปีก่อนโดนัลด์ทรัมป์กล่าวเป็นนัยมาตลอดว่าเขาต้องการลงสมัครเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกลับคืนมาแต่คดีความเหล่านี้อาจกลายเป็นตัวขัดขวางความทะเยอทะยานของเขา จีนเครียดพบผู้ป่วยโควิดรายใหม่ หกร้อยสี่สิบหก รายไม่แสดงอาการอีกกว่า หนึ่งพันสามร้อย ราย จีนพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่จากการติดเชื้อในท้องถิ่น หกร้อยสี่สิบหก ราย และยังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ไม่แสดงอาการเกินกว่า หนึ่งพันสามร้อย ราย คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนรายงานว่าเจ้าหน้าที่แผ่นดินใหญ่ของจีนตรวจพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ที่ติดเชื้อในท้องถิ่นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคมจำนวน หกร้อยสี่สิบหก ราย ซึ่งส่วนหนึ่งอยู่ในมณฑลไหหนาน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย หลังจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จีนพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่จำนวน หกร้อยสี่สิบแปด ราย รายงานระบุว่าจีนยังตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ติดเชื้อในท้องถิ่นแบบไม่แสดงอาการรวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ราย ซึ่งส่วนหนึ่งอยู่ในมณฑลไหหนาน แปดร้อยสามสิบสอง ราย และเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ สามร้อยสามสิบสี่ ราย
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าสหรัฐอเมริกายังคงยั่วยุจีนอย่างต่อเนื่องหลังจากสถานการณ์ไต้หวันครุกรุ่นกลับขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งนะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองก็ พยายามเดินเกมนะครับทำการซ้อมรบในขณะที่ไทยกับจีนก็มีการซ้อมรบทางอากาศก่อนหน้านั้น นะก็มีการระบุว่าการซ้อมรบระหว่างไทยกับจีน นะครับจะส่งผลกระทบอะไร นะครับกับประเทศไทยหรือไม่นะฮะเดี๋ยวมีประเด็นในเชิงงานสังเคราะห์จะอธิบายให้ทราบ ในขณะที่ฝั่งสหภาพยุโรปพอจะเกิดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียก็ปรากฏว่าบรรดาประเทศสมาชิกก็แห่นำเข้าน้ำมันปิโตรเลียมนะครับของรัสเซียราว เจ็ดจุดสาม ล้านตัน ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเพิ่มจากเดือนพฤษภาคม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนการนำเข้าผลิตภัณฑ์น้ำมันของรัสเซียเพิ่มขึ้น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ สองจุดหกห้า ล้านตัน นะครับซึ่งข้อมูลก็บ่งชี้ว่าประเทศต่างๆใน อี ยู นำเข้าน้ำมันและก็ปิโตรเคมีจากรัสเซียในเดือนมิถุนายนนะครับเพิ่มขึ้น จากระดับในเดือนพฤษภาคมปี สองพัน นะฮะ ห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามจากข้อมูลพบว่าประเทศต่างๆใน อี ยู นำข้อมูล นะครับเรื่องของการอุปทานน้ำมันเรื่องฟอสซิลของรัสเซียลดลงเทียบกับรายปีท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกโดยในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง เนี่ยปรากฏว่าการส่งออกน้ำมันของรัสเซียไปยัง อี ยู ลดลงในเดือนเดียวกันของปีก่อน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดขายผลิตภัณฑ์น้ำมันลดลงเช่นกัน ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าเป็นการเอาตัวรอดนะครับของฝั่งสหภาพยุโรปก่อนที่ตัวเองจะคว่ำบาตรในฝั่งของรัสเซียคือตุนน้ำมันนั่นเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ เราคงเห็นว่าในฝั่งของเอเชียสหรัฐอเมริกายังคงไม่จบมีแผนล่อเรือ เครื่องบินแล้วก็ผ่านช่องแคบไต้หวันนะครับเพื่อทำการทำตอบโต้ทำการซ้อมรบนะครับของจีนนะครับมีการตั้งคำถามที่น่าสนใจเรื่องของการตั้งตั้งคำถามว่าประเทศไทยควรจะดำเนินการอย่างไร เมื่อปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไทยกับจีนเนี่ย นะครับร่วมซ้อมรบทางอากาศ นะครับใช้ชื่อว่า Falcon Strike สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับเป็นเวลาทั้งหมด สิบ วัน นะครับรอยเตอร์ก็รายงานเรื่องนี้นะครับว่าสื่อจีนเรื่องของการซ้อมรบภายใต้ Falcon Strike Strike นะครับปี สองพันยี่สิบ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นไปท่ามกลางกระแสความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จีนจะซ้อมรบทางอากาศกับไทยเพื่อชัก เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความไว้วางใจของกองทัพอากาศของสองประเทศนอกจากนี้คาดว่าการซ้อมรบระหว่างไทยกับจีนมุ่งเน้นไปที่การสนับสนุนทางอากาศ และการจู่โจมทางภาคพื้นดินกองทัพอากาศจีนจะส่งเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเข้ามาร่วมในการฝึกซ้อมด้วย ทั้งนี้ไทยและจีนร่วมทำการซ้อมรบทางอากาศมาแล้วภายใต้ ชื่อเดียวกันเมื่อปี สองพันสิบห้า และจากนั้นมีการซ้อมรบร่วมกันมาแล้วถึง ห้า ครั้ง แต่การซ้อมรบล่าสุด Falcon Strike นะครับปี สองพันยี่สิบ จีนจะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด เจ เอช เซเว่น เอ นะครับเข้าร่วมเป็นครั้งแรกประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าไทย ควรจะเข้าร่วม การซ้อมรบครั้งนี้หรือไม่ นะครับจะเป็นการชักศึกเข้าบ้างหรือไม่นะครับในสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียด ผมเรียนหุ้นส่วนนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไทยทำการซ้อมรบกับจีนไทยทำการซ้อมรบกับสหรัฐอเมริกาและไทยร่วมทำการซ้อมรบกับฝั่งรัสเซีย นะครับไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งที่สองและไม่ใช่ครั้งที่สาม แต่เราจะเห็นถี่หน่อยที่ไทยทำการซ้อมรบกับฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยใช้ชื่อว่า Cobra Gold นะครับเป็นประจำทุกปี แต่คราวนี้ทางจีนได้วางกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับเพื่อดูแนวร่วมว่าไทยจะร่วมกับเขาหรือไม่ นะครับในเชิงหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเช่นกันไทยไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยไทยจึงทำการซ้อมรบร่วมกับ สหรัฐอเมริกาจีน และก็รัสเซียไม่ว่าเขาประเทศเหล่านั้นจะเกิดความขัดแย้งเพียงใด นะครับการซ้อมรบไทยต้องได้ผลประโยชน์มากที่สุดและไม่สร้างความขัดแย้งที่สำคัญคือไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นประเทศต้องได้ประโยชน์มากที่สุดนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก